แต่ผักต้มเนี่ยผักต้มหนูไม่กินเลยไหมเหรอหืม
เดี๋ยวนี้นะพ่อแม่กินข้าวนะ ไมเลิฟมาตลอด
หืมไม่เอาหรอก
นี่ข้าวสวยก็กินอร่อยเลยน้ำพลอยก็กินอร่อยกันไปเลย
อืม
ไมเลิฟปูปีทำอะไรคะ อ้าวหืม
ไม่เอาหรอก หืม อะไรหรอก กินไม่ได้หรอกมันคือพะโล้กับผักต้ม กินไม่ได้หรอก หืม เนี่ยกินไม่ได้หรอก
ถ่ายรูปอาหาร
กินไม่ได้ค่ะ จ้องจ้องใหญ่เลยหืม กินไม่ได้มันไม่ใช่อาหารหนูอะ
มองหน้าแม่มองหน้าแม่ ยังไงพ่อเขาไม่ให้แม่ก็ไม่ให้
หืม ไม่เอาหรอกหืม ไม่ได้หรอก หืม จ้องหน้าพ่ออยู่เลย
อืม
กินไม่ได้ลูกมันไข่พะโล้ไง
ไม่เลิฟ
หืม
มันกินไม่ได้ค่ะ นี่ ทาโร่แมวกินได้ค่ะ ถ้าทาโร่แมวกินได้ค่ะ ข้าวหอมกับข้าวสวยกินอยู่ค่ะ เซ็งเลยพ่อเซ็งเลยลูกเรา